สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะและเราอยู่ในเกม Creature of Sonaria นะครับผมวันนี้ Zerzis จะมาเอาชีวิตรอดกับเจ้า pacedegon นะครับซึ่งเจ้า pacedegon ก่อนที่เขาจะเติบโตเนี่ยเขาจะได้พบกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้นะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะถ้าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Zerzis นะครับภาพพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ซึ่งพืชผักที่เราจะกินเนี่ยส่วนมากเดี๋ยวเราจะดมดูหาอาหารก่อนนะครับส่วนมากจะเป็นพวกผลไม้ป่าแล้วก็พืชป่าต่างๆนั่นเองนะอย่างเช่นเบอร์รี่อย่างนี้ตอนนี้เลือดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ stamina regen ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ healthy regen บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าความหิวก็จะเพิ่มขึ้นเอ้ยลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับน้องมีความสามารถในการวิ่งชาร์จด้วยนะครับดู โอ้จังหวะนี้ไม่ค่อยมีใครอยู่เลยนะครับแถวนี้แถวนี้รู้สึกว่าจะมีตัวอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟตัวหนึ่งนะฮะ นี่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่แถวทะเลทรายด้วยนะครับ เขาชอบอาศัยอยู่แถวนั้นกันนะฮะโอเคภารกิจเสร็จสมบูรณ์อะไรอ่ะ ผมกดเข้าแพ็คเหรอ เฉยนะครับตอนนี้ผมกดเข้าแพ็คใครไม่รู้นะเออซึ่งไม่เป็นไร ไปเราจะตามเพื่อนเราไปนะครับเดนิสครีคนนี้น่าจะเป็นชาวรัสเซียนะครับเรากำลังเดินตามไฮกอสไปนะฮะไม่ใช้อะไรเยอะแยะเกินไปนะอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ บินโดดหนีเราไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ โอ้ โอ้โอ้ตัวอะไรวะ เฮ้ย my god ไอ้ลิงตัวนั้นมันเอาเรื่องว่ะ ไฮกอสตัวนี้เหมือนจะมาคุ้มครองเรานะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในการผจญภัยครั้งนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะกินเบอร์รี่ก่อนนะ ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีตัวนะครับ ยังไงดี น่าจะเป็นตัวเด็กเหมือนกันกับเรานะครับ เขาจะสู้หรือเปล่านะครับ ผมมากับไฮกอสนะครับมาสิ ไฮกอสว่าไงไฮกอสจะเอาหรือเปล่า เขาพยายามหลบเรานะครับ ซึ่งก็ตามนั้น เราก็ไม่ได้สู้ด้วยนะฮะซึ่งโอ้นั่นไงข้างหน้า รู้สึกว่าจะเป็นแพ็คของกลุ่มนี้นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมกดเข้ามาได้ยังไงนะจังหวะเมื่อกี้ฝูงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเอาละเราไม่เหงาแล้วล่ะ เราพร้อมที่จะไปบวกกับคนอื่นแล้วซึ่งข้างล่างก็มีอีกแพ็คหนึ่งนะครับอยู่ตรงทะเลทรายนะฮะ น่าจะเป็นคนรัสเซียนะสิ ภาษารัสเซียนะฮะ Where we go where we go เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ไปนะครับ ผมกำลังจะถามเขาว่าเราจะไป desert ดีไหมนะ ซึ่ง desert ข้างล่างเนี้ยก็จะเต็มไปด้วยแพ็ค อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะฟัง สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อออกหรือเปล่านะฮะไฮก็ตัวนี้ก็เอาเรื่องนะครับ อย่างเท่แต่ว่าเราก็เท่กว่านะ <laughs> ฝั่งเรานี่มีไฮก็อตนี่ประมาณสองตัวนะครับโตเต็มวัยตัวหนึ่งแล้วก็ ร่างเด็กน้อยอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีโคลาทอสนะฮะ เท่าที่ผมรู้จักนะ <laughs> ดูครับโอ้โห มากันเป็นแก๊ง ไฮก็อตนี่ตัวอย่างใหญ่นะดูดิเพื่อนๆโคตรใหญ่ เขาตอบมาแล้วนะแต่เราไม่รู้ว่าเขาตอบว่าอะไรนะครับเอาละเรากำลังจะออกเดินทางนะครับไปที่ไหนสักที่หนึ่งเอาละผมโตไปร่างที่สองแล้วนะครับซึ่งโตไวเหมือนกันนะเนี่ยเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะเฮ้ยข้างล่างนั้นมันตัวอะไรนั่นน่ะ อู้ ด้วยเห็นไหมครับข้างล่างนั่น ตัวอะไรไม่รู้นะครับตัวอะไรไม่รู้ อู้ยนั่นไงข้างหลังข้างหลังเรา เพื่อนๆเห็นไหมครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ ปูยักษ์นะนั่น เฮ้ยมันกำลังจะมุ่งหน้ามาหาเรา ปูมันจะเอาหรือเปล่า โอ้มันมาอย่างเป็นมิตรนะ มิตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เฮ้ยนั่นไงมิตรที่ไหนนั่น นั่นไง โอ้โห ไฮก๊อตแตกอ่ะ ผมว่าอยู่ไม่ได้แล้วสิครับจังหวะนี้ ก็วิ่งไปก่อนนะสิครับ โอ้โหไฮก๊อตแตกไปแล้วนะครับ ไอ้ปูยักษ์ตัวนั้น เฮ้ย เพื่อนเราแตกเราต้องหลบหนีก่อน เจ้าปูยักษ์ตัวนั้นมันบ้าคลั่งไปแล้วนั่นมันตัวอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนั้นโดนอะไร ตัวนั้นโดนอะไรกัดไม่รู้นะครับ แล้วปูยักษ์ก็อยู่ข้างบนหัวเรานะ แล้วมันมากันอีกเพียบเลยนะเพื่อนๆ เชื่อแล้วจะเอาผมหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ มันมุดโคลนแล้วนะ รีบหนีออกจากตรงนี้ ตอนนี้รัสเซียเจอกับใครไม่รู้นะครับศัตรูของเรา เราต้องดันด้นหนีออกมาก่อนซึ่งผมเจออีเวนต์นะครับผมต้องกดอีเวนต์ก่อน <laughs> จังหวะนี้สวยงาม แล้วเพื่อนเราโดนนะครับ เพื่อนเราโดนอยู่ จังหวะนี้ผมก็ต้องไปกินเบอร์รี่นะครับ <laughs> เพื่อนเราโดนต้องไปกินเบอร์รี่นะครับ อ้าวแล้วเพื่อนเราแตกไปแล้วนะครับ เรียบร้อย โอ้โหมันเถื่อนจริงซึ่งเพื่อนเราทนไม่ไหวนะครับกดโคลาทอสตัวใหญ่มานะครับเบิ่มๆมาเลยนะ จะไปตีปูนะครับตอนนี้ตอนนี้เขาคุยอะไรกันไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นคนรัสเซียทั้งหมดนะฮะสู้กัน แล้วเรากำลังมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะฮะเฮ้ยผมว่าอย่างเอาเลยว่ะศึกนี้ไม่รู้ว่าแพ็คพวกนั้นเอาเอาเอาเพื่อนเราแตกไปแล้วนะครับ แตกไปอีกลายแล้วนะครับ ข้างหน้า คือด้องแล้วเช้าวันต่อมา เราก็ยังเฝ้าสังเกตการอยู่แถวนี้อยู่นะ เพราะว่าพวกนั้นก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าหากันนะครับโคลาทอสของเราก็น่าจะต้องรอก่อนแหละผมคิดว่าเขาน่าจะรอผมโตหรือเปล่านะไม่แน่ใจถ้าไปตอนนี้เราจะไม่ไหวนะเพราะว่า มีตัวใหญ่แค่ตัวเดียวนะครับซึ่งฝั่งนั้นเขามีปูมีตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะ <laughs> และโดนขย่ำไปเมื่อกี้นี่คือแตกหมดเลยนะคือไอตัวไอ ซี เค วาย เอฟ เนี่ย เหมือนกับว่าที่เป็น ที่เล่นเป็นไฮกอสเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งเขาโดนตบไปแล้ว แล้วเขาก็กดตัวโคลาทอสเนี่ยมาแก้แค้นนั่นเองนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะแก้แค้นสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปดูกัน ข้างหน้ามีเบอร์รี่นะผมต้อง จังหวะนี้ต้องไปกินเบอร์รี่ก่อนนะครับสำคัญมากๆเรากำลังจะไปบุกมันซึ่งฝั่งมันเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยเหมือนกับเคลื่อนเคลื่อนพลไปฝั่งโน้นแล้วนะหรือเปล่าวะ ทำไมซากศพตรงนี้เยอะจังเนี่ย นู่นไงนู่นไงฝั่งนู้นน่ะ อุ้ยตัวอะไรวะนั่น ตัวอะไรอยู่นู่นโอลทอสว่ามาเจอกันหน่อยดิพวกซึ่งตอนนี้ฝูงของเราก็กระจายกระจายกันไปคนละทิศคนละทางเลยฮะ และพวกนี้ก็ยังคลองป่าอยู่นั่นเองนะ ซึ่งเราก็ยังคลองอยู่เหมือนกันนะ กระตัวคัดกัดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้มันพุ่งขึ้นมานะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว แตกนะครับ อือหือ โอ้โหไอตัวนั้นมันฆ่าเพื่อนเรานะครับ ซึ่ง <laughs> ซึ่งเราก็ไปตบมันนะเมื่อกี้ เราก็แอบไปเผลอฆ่าเพื่อนเราเหมือนกันนะเมื่อกี้ กัดไปเต็มเต็ม เต็มเต็มคำเลยนะ และตอนนี้เราก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่เรียบร้อยเลยนะ ดูสิครับ โอ้โห อ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆ แล้วเขาก็เหมือนจะพิมพ์ด่าเรานะครับ หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่นะครับ เขาไม่ได้พิมพ์ด่าเรา เรามีซากพืชเราก็ สามารถดำรงชีพอยู่ได้ตลอดนะฮะ ข้างหน้านี่ตัวอะไรเนี่ย ตบไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ เอาละเช้าแล้วนะครับ ซึ่งฝั่งโน้นมี ฉลองปาร์ตี้อะไรกันไม่รู้นะ ตอนนี้เรา กลับมารวมตัวกันเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้นะที่ยังไม่ได้เข้าแพ็คนะ เฮ้ย ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ใน อะไรเนี่ย พื้นที่ของเจ้า Exterreri นะ รังของนายอย่างนั้นเหรอ Exterreri นายเปิดก่อนหรือเปล่า นายจะเปิดเราก่อนหรือเปล่า Exterreri เฮ้ย มันหายไปแล้วนะครับ มันหายหรือมันไปไหนเนี่ย เอ้ย มันเริ่มหลอนๆเขาจะเชิญเราไปที่รังทำไมอ่ะ อ๋อ เขาจะคลอดเจ้าโคลทอสนะฮะ ซึ่งผมไม่ยอมให้ เขาคลอดอะไรแล้วหรอกครับ มันดูกิ้งกองเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะต้องออกจากแพ็คพวกนี้แล้วก็ย้ายเซิร์ฟเวอร์นะ เพื่อไปโจมตีนะ จังหวะนี้เป็นคอนเทนต์ละ ไปถึงเวลาที่ผมต้องย้ายเซิร์ฟไป เพื่อต่อสู้แล้วล่ะครับ ตอนนี้การเดินทางของแพ็คนี้เราต้องจบลงแล้ว
Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. Loading up that battle, oh, the graphics so tight, ooh yeah, ooh yeah. Zerzis in the corner, game on, all night. Mission after mission, we be reaching new height. What's the score? Zerzis, tell us what's right. Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. eight bit or three D, man, don't matter to me. Ooh yeah, Zerzis got the lowdown on every R P G. Co-op to the showdown, gamers all agree. Zerzis, you're the master, you're the bee's knees.